สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายนะครับนะตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย SKILHUNT นะครับก็จะเป็นรุ่น อี ซี นะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับนะหนึ่งห้าศูนย์ก็เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับใช้แบตเตอรี่หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับหรืออ่า เอ่อ เอ เอ ได้นะครับนะ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ก็ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับตัวนี้ผมขอเข้ามารีวิวสองเวอร์ชันนะครับทุกท่านก็จะเป็นเวอร์ชันตัวนี้จะเป็นอ่าหลอด ห้าหนึ่งเก้า เอ นะครับ ห้าหนึ่งเก้า เอ Hi CRI นะครับนะนี่ครับ อ่า ห้าหนึ่งเก้า เอ Hi CRI ห้าพัน เค นะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับนะจะเป็นเวอร์ชันหลอดนะครับอ่า SFT ยี่สิบห้า อาร์ นะครับนะก็ ห้าพันเจ็ดร้อย เค ถึง หกพันห้าร้อย เค นะครับนะสองตัวนี้ก็จะความแรงต่างกันนิดหน่อยนะครับนะ ดูรูปลักษณ์กันก่อนครับทุกท่านสวยงามมากนะครับสวยงามมากตัวนี้จะใช้หลอด ห้าหนึ่งเก้า เอ นะครับนะสามหลอดเลยนะครับนะ รูปลักษณ์สวยงามมากนะครับท้ายแม่เหล็กนะครับสวิตช์ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นปุ่มยางนะครับนะมีไฟบอกสถานะนะครับนะเปิดปุ๊บขึ้นมานะครับมีไฟบอกสถานะได้นะครับแล้วก็การชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะครับคลิปสองทางนะครับท้ายแม่เหล็กนะครับนะสามารถใช้แบตเตอรี่ เอ เอ ได้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับนะ เนี่ยผมลองแล้วนะครับนะใช้แบตเตอรี่ เอ เอ ได้แล้วก็แรงนะครับนะแรงแบบเออตกใจเลยว่าเฮ้ยมันได้แรงอยู่นะนะครับไม่ธรรมดานะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินนะครับสวยงามมากนะครับชิ้นงานสวยมากนะครับการชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับการชาร์จนี้เฉพาะแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเท่านั้นนะครับนะเป็นไปได้ก็แนะนำว่าแบตลิเธียมไอออนนี่แหละนะครับเพราะว่ามันแรงดีนะครับนี่ครับลักษณะสีของหลอดก็จะต่างกันชัดเจนนะครับ ห้าหนึ่งเก้า เอ กับนะครับอ่า SFT ยี่สิบห้า อาร์ นะครับนะ สุดยอดเลยครับนะแสงแรงมากนะครับแสงแรงมากนะทั้งคู่เลยตัวนี้จะกว้างตัวนี้จะได้พุ่งหน่อยนะครับนะ อุปกรณ์ในกล่องนะครับทุกท่านก็จะได้นะครับนะสายชาร์จนะครับ O-ring สองเส้นนะครับสายคล้องแล้วก็แบตเตอรี่ของเขาจะเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับนะเก้าร้อยยี่สิบมิลลิแอมป์นะครับหนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับนะ โอเคนะครับแล้วก็ตัวคู่มือนะครับตัวคู่มือตรงนี้นะครับในส่วนของความสว่างมาดูกันครับนะทุกท่านว่าตัวนี้เขามีความสว่างขนาดไหนนะครับมามาดูมาดูกันเลยครับในส่วนของโหมดความสว่างนะครับไปดูที่เป็นหลอดนะครับนะ SFT ยี่สิบห้า อาร์ ก่อนตัวนี้จะเป็นแรงสุดนะครับในรุ่นก็คือความสว่างเทอร์โบหนึ่งเนี่ยนะครับก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนครับจะเปิดได้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับแล้วลดระดับลงมาสัก สามร้อยแปดสิบ ลูเมนก็ลากยาวประมาณสัก เจ็ดสิบนาทีได้นะครับนะประมาณนั้นนะครับนะ ส่วน ที สอง นะครับ ที สอง เนี่ยเทอร์โบสองเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูเมนครับก็เปิดได้นะครับสามนาทีนะครับจะลดลงมาที่สามร้อยแปดสิบ ลูเมนนะครับสามร้อยแปดสิบ ลูเมนลากไปต่อที่ห้าสิบห้านาทีนะครับแล้วก็จะลดลงไปอีกนะครับเหลือที่สองร้อยห้าสิบห้า ลูเมนก็ต่ออีกยี่สิบนาทีนะครับส่วนในโหมด High นะครับ เอช หนึ่ง เนี่ยสามร้อยแปดสิบ ลูเมนนะครับหกสิบห้านาทีนะครับก็ จะลดระดับลงมานะครับนะจะเปิดได้ประมาณหกสิบห้านาทีแล้วลดระดับลงมาหนึ่งร้อยสามสิบห้า ลูเมนนะครับต่อได้อีกสี่สิบนาที เอ็ม หนึ่ง ก็ลดระดับนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ลูเมนเปิดได้หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเลยนะครับนานมากแล้วลดลงมาเหลือสี่สิบห้านาทีก็ลากต่ออีกเจ็ดสิบนาทีนะครับ เอ็ม สอง ยี่สิบสี่ ลูเมนสิบแปดชั่วโมงครับ แอล หนึ่ง แอล สอง นี่เป็นโหมดต่ำนะครับ เปิดได้นานมาก เก้าสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของนะครับหลอดนะครับนีเชียเนี่ยนะครับนะก็ความสว่างสูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับก็ runtime จะเท่าๆกันครับทุกท่านลองดูนะครับนะ ถ้าเป็น ที สอง ของตัวนี้จะเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลูเมน ถ้าเป็น H ก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ลูเมนนะครับนะตามนี้นะครับโอเคนะครับ ระยะแสงก็นะครับระยะแสงตัวนี้นะครับเนี่ยครับเขาจะบอกไว้ตรงนี้นะครับถ้าเป็นนะครับแบตเห็นไหมครับเขาจะมี runtime ที่เป็นของนะครับ แบต เอ เอ ด้วยนะครับถ้าเป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับก็จะพุ่งได้ไกลนะครับเวอร์ชัน เอส เอฟ ที ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตรนะครับส่วนถ้าเป็นนีเชียเนี่ยก็ แปดสิบเก้า เมตรนะครับนี้จะเป็น runtime ของ แบต เอ เอ เห็นไหมครับทุกท่านดูนะครับ เวอร์ชันแสงขาวเนี่ยนะครับเปิดได้สามร้อยแปดสิบลูเมนนะคือตอนแรกผมว่าเอ๊ะมันโม้หรือเปล่าผมลองเปิดดูให้มันแรงจริงอยู่นะครับนะทั้งๆที่ใส่แบตธรรมดานะครับแรงอยู่นะครับนะใช้ได้เลยนะครับนะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับลองแล้วนะครับแบตเนี่ยครับ Eneloop เนี่ยนะครับนะ เนี่ยครับ ค่อนข้างแรงอยู่นะครับนะไม่ธรรมดาครับตัวนี้นะครับนะการกันน้ำก็ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับนะแล้วก็การกระแทกหนึ่งเมตรนะครับนะ ไฟฉายก็มีนะครับระบบความจำนะครับมีไฟ บอกสถานะแบตเตอรี่นะครับนะทำนองนั้นนะครับนะน้ำหนักไม่เยอะนะครับราวๆ สามสิบห้าจุดห้า กรัมนะครับถ้าไม่รวมแบตเตอรี่นะครับนะอันนี้ก็เป็นสเปคของเขานะครับนะ นะครับค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการใช้งานกันครับว่าเจ้าตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับทุกท่านโอเคครับ อ่าในส่วนของการใช้งานไฟฉายตัวนี้นะครับผมขอสาธิตตัวเดียวนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวเปิดแสงให้ดูก่อนนะครับนะตัวนี้เป็น ห้าหนึ่งเก้า เอ นะครับตัวนี้เป็นนะครับอ่า เอส เอฟ ที ยี่สิบห้า อาร์ เห็นไหมครับความพุ่งมันต่างกันนะครับของหลอดนะครับนะแต่ว่าเลนส์ก็เลนเดียวกันนะครับนะโอเคนะครับขอสาธิตตัวนะครับ เอส เอฟ ที ยี่สิบห้า อาร์ แล้วกันนะครับนะตัวนี้นะครับโอเคกดหนึ่งครั้งเปิดนะครับหนึ่งครั้งปิดนะครับนะถ้าเรากดจากสถานะปิดนะครับกดแช่ไว้มันจะเข้าโหมดต่ำนะครับนะพวก แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับกดแช่อีกก็สว่างขึ้นหน่อยเห็นไหมครับมันก็จะวนนะครับนะ แอล หนึ่ง แอล สอง อะไรพวกนี้โหมดสว่างต่ำนะครับ นะไม่จำความไม่จำโหมดสว่างต่ำนะครับนะเปิดปุ๊บก็จะเข้าในส่วนของอ่าสามโหมดที่มันจำก็คือโหมดเอ่อเขาจะเรียกว่าเดี๋ยวนะครับเขาจะเรียกว่าโหมด เอ็ม สอง เอ็ม หนึ่ง เอช หนึ่ง นะครับนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ เอ็ม สอง เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอช หนึ่ง นะครับนะประมาณนั้นนะครับ ก็มีความจำในสามโหมดนี้นะครับถ้า double click นะครับ ก็จะเข้าเทอร์โบเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจ อ่าอันนี้เทอร์โบ เทอร์โบสองนะครับอันนี้เทอร์โบหนึ่งนะครับนะประมาณนั้นนะครับ กดสองครั้งจากเทอร์โบ ก็จะกลับสู่ในโหมดของนั่นแหละครับกลุ่มนะครับ เอช หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ประมาณนี้นะครับถ้ากดสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามก็จะได้กระพริบนะครับนะกระพริบเขาก็มีหลายแบบนะครับนะกดแชร์ไว้นิดนึงอ่าก็จะเปลี่ยนรูปแบบกระพริบนะครับน่าจะมีราวๆสามแบบนะครับ อ่า นะครับเนี่ยครับ เนี่ยสามแบบนะครับกระพริบเร็วนะครับ กระพริบแบบช้าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็ นะครับ มันจะมีแต่ละจังหวะต่างกันนะครับกระพริบเร็ว เอส โอ เอส อันนี้ก็ อาจจะขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะครับนะทำนองนั้นจะไม่จำโหมดกระพริบนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่จำโหมดกระพริบนะครับ ในส่วนของการล็อกไฟฉายนะครับสไตล์ของ SKILHUNT ก็สี่ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเนี่ยครับล็อกละ พอล็อกปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับจะมีแสงไฟนะครับนะบอกสถานะนะครับนะบอกระบุตำแหน่งของตัวมันเองนะครับในที่มืดนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการหาไฟฉายในที่มืดเนี่ยนะครับก็ตัวนี้จะมี ความเหมาะสมมากเลยนะครับมันจะหาได้เจอ แม้ว่าจะล็อกแล้วนะครับกดแช่ก็ยังเปิดโหมดต่ำได้นะครับเห็นไหมครับอ่าเปิดโหมดต่ำได้ ถ้าจะปลดล็อกก็สี่ครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเรียบร้อยครับนะ มันจะไปเปิดโหมด low นะครับนะประมาณนั้นนะครับ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ผมประทับใจนะก็คือโอ้ความแรงของมันเนี่ย นะครับเกินตัวเลยนะครับแบตเตอรี่ เอ เอ ก็จริงนะครับนะแบตหนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ก็จริงแต่ว่าความแรงนี่มันโหดเลยนะครับแล้วก็มาแบบ ยู เอส บี ซี ด้วยนะครับนะถูกใจมากนะครับถูกใจมาก ก็ถ้าจะปรับปรุงอะไรส่วนตัวผมนะเจ้าหลอดเนี้ยถ้ามีเวอร์ชัน ห้าพัน เค จะดีมากเลยนะครับนะ อ่ะทุกท่านเดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันหน่อยนะครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับโอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่กับ SKILHUNT นะครับ อี ซี หนึ่งห้าศูนย์ ที่สนามบาสนะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันหลอด SFT ยี่สิบห้า อาร์ นะครับเป็นโหมดต่ำสุดเลยนะครับนะก็คือโหมด เอ็ม สอง นะครับก็สว่างพอเดินได้ครับนะแสงดีนะครับแสงค่อนข้างขาวนะครับนะ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เค นะครับนะถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวไป เอ็ม หนึ่ง กันครับทุกท่าน เอ็ม หนึ่ง เห็นไหมครับอ่าสว่างขึ้นมาเยอะเลยครับนะมองเห็นอ่าโกบาร์ที่อีกด้านหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ spill แสงค่อนข้างดีครับได้ความพุ่งแล้วก็ spill แสงคุมได้นะครับนะในระยะสนามบาสเนี่ยสบายเลยนะครับนะไม่มีอ่าวงแหวนอะไรนะครับไปดู high ครับ อ่า high นี่ทำผมอึ้งมากๆเลยนะครับนะก็คือโหมด high นี่ค่อนข้างแรงมากนะครับนะได้ขนาดนี้เลยนะครับนะ แสงโหดมากนะครับพุ่งกว้างนะครับแสงขาวสวยนะครับ กินพื้นที่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเปิดพื้นที่ได้ดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูทั้งสองเวอร์ชันนะครับนะอันนี้ก็เวอร์ชันหลอด SFT ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ แสงดีมากครับเนี่ย high นะครับนะเดี๋ยวไปเทอร์โบสองเลยครับอ่าเทอร์โบสองนะครับ ก็ยังไม่สุดนะครับนะเห็นไหมครับโหดมากนะครับแรงมากไปดูเทอร์โบหนึ่งกันครับนี่ครับเทอร์โบหนึ่งเลยนะครับนี่คือแรงสุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนครับนะในตัวไฟฉายขนาดนะครับ แบตเตอรี่ เอ เอ ทุกท่านตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันทำให้ผมร้องว้าวได้เลยนะครับก็คือแสงเขาดีมากนะกว้างพุ่งนะครับ กินพื้นที่ได้มากแล้วก็เปิดได้พอสมควรเลยนะครับประมาณหนึ่งนาทีแล้วมันค่อยๆ drop ลงนะครับนะ ก็ ประทับใจครับประทับใจมากนะครับในความแรงของตัวนี้นะครับแสงดีนะครับแสงดีมากๆนะครับแสงสวยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูเวอร์ชัน ห้าหนึ่งเก้า เอ เปรียบเทียบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไป ชมนะครับเวอร์ชัน ห้าหนึ่งเก้า เอ กันครับขอเปลี่ยนกันนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่าตอนนี้ ห้าหนึ่งเก้า เอ นะครับอ่า ห้าพัน เค นะครับแสง เอ็ม สอง นะครับแล้วก็แสง เอ็ม หนึ่ง ครับตอนนี้นะครับ เอ็ม สอง มืดไป เอ็ม หนึ่ง ก็สว่างขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวไปดู เอช หนึ่ง เลยครับครับทุกท่านอ่า เอช หนึ่ง มาแล้วครับตัวนี้เนี่ยแสง ห้าพัน เค นะครับ High CRI แสงเขาจะเป็นลักษณะกว้างหน่อยนะครับไม่พุ่งเท่ากับตัว SFT ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก็แต่แสงดีนะครับนะแสงดีมากเดี๋ยวไปเทอร์โบครับ ปุ๊บอ่าตัวนี้รู้สึกผมจะเซตไว้เป็น ที หนึ่ง นะครับนะขอกดนิดนึงนะครับ ปุ๊บอ่านี่คือ ที สอง ครับ ที สอง เทอร์โบมีสองอันนะครับเริ่มที่ ที สอง ก่อนนะครับนะ ที สอง ก็นะครับโอ้สว่างมากทั้งสนามบาสเลยอันนี้ ที หนึ่ง ครับทุกท่านแรงสุดแล้วนะครับแรงสุดนี่ก็เห็นไหมครับคุมได้ทั้งสนามบาสโทนสีดีมากครับสวยนะครับนะเหมาะกับการเอาไปใช้งานทั่วไปเดินป่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับนะแสงดีมากครับไม่น่าเชื่อว่าไฟฉายตัวเล็กๆขนาดนี้จะทำโทนแสงออกมาได้แบบน่าประทับใจมากนะครับนะตัวหนึ่งพุ่งนะครับตัวหนึ่งใครชอบความกว้างนะครับแสงสวยๆ ซี อาร์ ไอ ดีๆก็ต้องมาตัวนี้นะครับนะแสงดีมากๆครับน่าประทับใจมากนะครับ โดยรวมก็ดีครับทั้งคู่เลยเดี๋ยวไปดูเปรียบเทียบกันครับอ่าตัวนี้ SFT ยี่สิบห้า อาร์ ครับเห็นไหมครับ โทนสีเขาจะขาวนะครับ คนละโทนเลยนะครับนะพุ่งและกว้างนะครับ ส่วนนะครับนีเชียครับนะมันแรงไม่เท่านะครับนะแต่มันก็นะครับได้ความกว้างนะครับและได้ความสวยของแสงนะครับ เปิดเผยให้เห็นสีจริงของวัตถุได้ดีนะครับพวกหลอด High CRI นะครับ นะสวยสวยเลยครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะไป เอช หนึ่ง นะครับลดระดับลงมานิดนึง เอช หนึ่ง ของตัวนี้นะครับกับ SFT ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยครับประมาณนี้เลยครับนะ นะครับ ความแรงของระดับ เอช หนึ่ง นะครับนะ ซึ่งผมมองว่าระดับ เอช หนึ่ง เนี่ยก็เป็นระดับที่เราคงจะเปิดกันนานๆนี่แหละนะครับถือว่าดีครับนะ คือสว่างแค่นี้ก็โอเคแล้วใช้งานได้นะครับนะของจริงใช้งานได้สบายนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ก็คือความต่างนะครับนะของหลอด แอล อี ดี สองหลอดนี้นะครับนะ แสงขาวก็สวยครับตัวนี้นะครับพุ่งดีนะครับ ส่วนแสง High CRI นี่ก็ได้ความกว้างนะครับนะสบายตานะครับ แล้วแต่การใช้งานและแล้วแต่ความชอบนะครับในการเลือกใช้พวกหลอดพวกนี้นะครับ ถ้าส่องค้นหาอะไรพวกนี้ก็ SFT ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยเหมาะเลยนะครับนะ ส่วนใช้ในบ้านในอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยเดินนะครับ ก็เวอร์ชัน ห้าหนึ่งเก้า เอ ก็ถือว่าดีนะครับตัวนี้ SFT ยี่สิบห้า อาร์ นะครับนะโหมด H นะครับนะโหมด เอช หนึ่ง ในความคิดเห็นผมนะ ถ้าจะปรับปรุงอะไรก็นะครับ ในส่วนของ SFT-25R น่าจะมีหลอด ห้าพันเค หน่อยก็ดีนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเป็นไฟฉายที่น่าประทับใจมากครับทั้งคู่เลยนะครับ ชาร์จ ยู เอส บี-C ใช้งานสะดวกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ จะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ